สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแป๋วมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าแป๋วพามาดูเอ่อ อ่าไอ้นี่นะคะ มาพามาทำข้าวต้มนะคะ วันนี้เอ่อญี่ปุ่นนะคะก็เป็นเทศกาลกินข้าวต้มกันค่ะ อ่าหลังจากที่ปีใหม่มาได้เจ็ดวันแล้วเนาะวันนี้ก็ครบเป็นวันที่เจ็ดละอ่าคนญี่ปุ่นเขาก็ตั้งให้วันเนี้ยเป็นวันกินข้าวต้มแห่งปีของเขานะคะก็ถือว่าวันนี้กินข้าวต้มอ่ะจะทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เข้าโรงพยาบาลตลอดทั้งปีอ่าหลังจากที่เราอ่าช่วงปีใหม่นะคะ เราทานอะไรเข้าไปเยอะ เราดื่มเยอะ เราทานเยอะ ของอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาเก็บสะสมไว้ในร่างกายเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยจะ วันนี้เป็นวันที่กินข้าวต้ม แล้วก็กินสมุนไพรเจ็ดอย่างนี่นะคะ สมุนไพรเจ็ดอย่างเนี่ยเนี่ยที่ป้าแป๋วซื้อมานะคะเนี่ย สมุนไพรเจ็ดอย่างพวกนี้จะไปล้างนะคะ จะไปล้างระบบการขับถ่ายในร่างกายของเราขับสารพิษจากที่เรากินอาหารเข้าไปเยอะไปสะสมในร่างกาย แล้วก็เราดื่มใช่ไหมดื่มพวกแอลกอฮอล์พวกอะไรเข้าไปเยอะในร่างกายใช่ไหมคะเขาก็จะไปสะสมในร่างกายเราจะทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงนะนะคะเขาก็เลยตั้งเป็นวันนี้เป็นวันกินข้าวต้มสมุนไพรเจ็ดอย่างค่ะ สมุนไพรเจ็ดอย่างค่ะ นัตตะเกโนฮิโอจัง
ん
นัตตะเกโนฮิเขียว
七草がゆの日。
อ่านานาคุสะงายูโนฮิ นานาคุสะงายูโนฮินะคะงายูก็คือคายุคายุงายูก็คือข้าวต้มค่ะ อ่าสมุนไพรเจ็ดอย่าง สมุนไพรเจ็ดอย่างนะคะ เนี่ยสมุนไพรทั้งเจ็ดอย่างป้าแป๋วก็จำไม่ได้ป้าแป๋วก็ทำทุกปีถ้าใครไปไปดูในเฟซของป้าแป๋วนี่จะเห็นนะคะ ทุกปีทุกปีป้าแป๋วจะทำเพราะว่า อ่าสมัยเดี๋ยวนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนเขาเขาทำนะคะเขากินข้าวต้มกันวันนี้คนญี่ปุ่นเขาจะถือว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของเขานะคะ เอ่อเอ่อตอนเที่ยงทีวีก็ออกมีการชักชวนให้กินข้าวต้มกันนะคะ วันนี้อะไรพวกนี้ค่ะ ทีวีเขาวันนี้ ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะอ่าผักเจ็ดอย่างนี่นะคะป้าแป๋วจำไม่ได้หมดทุกอย่างหรอก <laughs> ป้าแป๋วจำไม่ได้หมดทุกอย่างจำจำได้เฉพาะที่ป้าแป๋วก็เคยเคยกินประจำเนาะก็จะมีเนี่ยค่ะ นี่ค่ะคล้ายๆหัวผักกาดนะคะ คล้ายๆหัวผักกาดเนี่ยค่ะเดี๋ยวป้าแป๋วจะไล่ให้ดูนะคะไอ้นี่เป็นซูซึนะ ซูซึนะนะคะคล้ายๆหัวผักกาด เนี่ยซูซึนะนะคะ อ่า ที่ไทยไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วป้าแป๋วก็จะพูดเป็นเป็นชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะมันเป็นสมุนไพรเจ็ดอย่างล้างสารพิษในร่างกายเราเนาะไอ้นี่คือซูซึนะอย่างที่หนึ่งนะคะ และอย่างที่สอง ไอ้นี่อะไรเอ่ยไอ้นี่เซรี่หรือเปล่าเซรี่ นาโอจังเซรี่มิไตเนโคเร อ่ะเซรี่จะไหนเนี่ย อ่ะโคเร โฮโตเกโนงิโฮโตเกโนซะ โฮโตเกโนซะ ไอ้นี่เป็นผักโฮโตเกโนซะ
うん、うん。
นะคะเนี่ย
うん、そうだな。
ให้โซดาเนี่ยโฮโตเกโนซะอันนี้สมุนไพรอันที่สองนะคะ
うん。うん。
ชื่อโฮโตโฮโตเกโนซะ นะคะ นี่แล้วก็อันที่สามอันนี้เหมือนเหมือนหัวผักกาดอันเล็กค่ะ ซึซึชิโร่ นะคะชื่อซึซึชิโร่ นะคะอันนี้สมุนไพรอันที่สามและอันที่สี่ อันที่สี่นี่これおちゃんなんか同じねこれ
うん、同じ同じ同じ。
เอ่อ
同じ。
อ๋อไอ้นี่เหมือนกันค่ะไอ้นี่ซูซูชิโร่
涼し、涼しろ。
ให้มาสองได้มาสองหัว
涼しろ。
<laughs> สมุนไพรอย่างที่สามแล้วก็สมุนไพรอย่างที่สี่ นี่นะคะไอ้นี่คือใส่จะเป็นเซรี นะโอจัง
うん
นัสึนะ
うん。
นัสึนะ
うん、そうだな、そっちだな。
そうだねอันนี้คือนัสึนะนะคะそうだねนัสึนะ
うん、わからん。うん。
อันนี้ก็คือสมุนไพรอย่างที่สี่นัสึนะนะคะ นัสึนะค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะนัสึนะเนี่ยสมุนไพรอย่างที่สี่อย่างที่ห้าโคเดเซรีโคเดเซรีเนี่ยโอจังเนาะ
うん、うん。
อันนี้เซรีนะคะเซรี
うん。セリ、セリ。
เซรี
うん。
เซรีนี่อย่างที่หก อิจินิซังชี อย่างที่หก อย่างที่ห้าค่ะอย่างที่ห้า
ちょっと余分に入ってる、余分に。
อย่างที่ห้าเนี่ยค่ะเซรีนะคะเซรี เซรีนะคะจะเป็นต้นอย่างนี้คล้ายๆต้น
多めに入ってる、多めに。
อะไรบ้านเราเลย ต้นอะไรนะเซรีบ้านเราอะนะคะอันนี้เซรีนะคะอย่างที่ห้า อย่างที่หกนี่นะคะอันเนี้ยอย่างที่หกเนี่ยโคเรโอจัง
うん。
นัสึนะจะไหนเนาะ อ่ะโคเรไซโงดะ
お、
อ่ะ
お多めに入ってるよ。
อ่ะอย่างเมื่อกี้อย่างที่เจ็ดค่ะอย่างที่เจ็ด โฮโตเกโนซะโฮโตเกโนซะนะ โอชิงะ
うん。
ชิงะชิงะเนี่ยโกเงียว โกเงียวโกเงียว อันนี้อย่างที่เจ็ดโกเงียวนะคะ
うん。
นี่อย่างที่เจ็ดโกเงียวอันนี้ก็คือที่มันร่วงมากับป้าแป๋วนี่ค่ะนี่ก็ครบเจ็ดเจ็ดอย่างแล้วใช่ไหมคะ โกเงียวนะคะโกเงียวอย่างที่หนึ่งแล้วก็เซรีอย่างที่สอง แล้วก็อย่างที่สาม อ่านัสึนะ นะคะนัสึนะ แล้วก็ นัสึนะแล้วก็
うん、これ。
อิจินิซังชีนะ อย่างที่ห้าซึซึนะ ซึซึนะนะคะอย่างที่หกอย่างที่หก นะ นัสึนะ ね
うん。
ナスナ。
そう、なぜなかね。
ナスナじゃない。仏のさ。
仏のだし、仏のだよ。
仏のさ。
うん。
仏のさนะคะ นี่คือสมุนไพรมันเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะคะป้าแป๋วจะให้ฟัง
うんとか
อันสุดท้ายนะคะ อันที่เจ็ดก็ซูซูชิโร่
うん。
ซูซูชิโร่นะคะ เหมือนหัวผักกาดเล็กต้นเล็กๆน่ารักนี่นะคะ ก็คือสมุนไพรทั้งเจ็ดอย่างที่เราจะมาล้างสารพิษจากที่เราดื่มเรากินมากไปในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะเจ็ดวันร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่เป็นบ้านเราก็เจ็ดวันอันตรายใช่ไหมคะแต่นี่ของญี่ปุ่นเจ็ดวันร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไปตลอดทั้งปีค่ะ วันนี้ป้าแป๋วจะพาทำนะคะทำแล้วก็เราก็มาทานกันนะคะ ให้หลานๆป้าแป๋วใน YouTube ได้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงไปพร้อมๆกันกับป้าแป๋วตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ ค่ะ ส่วนข้าวต้มนะคะ เราจะไม่ใส่อะไรเลยสักอย่างนะคะ หมูก็จะไม่ใส่อะไรก็จะไม่ใส่เราไม่ใส่สักอย่างก็ไม่ใช่นะคะ ใส่เกลือค่ะ เราจะใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะใส่พวกหมูพวกเนื้อเข้าไปเนี่ยรสชาติของสมุนไพรเขาก็จะหายไป เพราะว่าเขาก็พวกหมูพวกอะไรก็ จะไปดูดเอาพวกสมุนไพรเข้าไปหมดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะคะ จะใส่แต่เกลืออย่างเดียว จะไม่ใส่อะไรเลยค่ะข้าวต้มนี่เราก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ลวกผักนะคะ ลวกผักสมุนไพรทั้งเจ็ดอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ เอามาใส่ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะข้าวต้มสมุนไพรเจ็ดอย่างวันนี้นะคะผักเราสมุนไพรทั้งเจ็ดอย่างของเรานะคะ เราไปลวกน้ำก่อนนะคะ เราไปลวกน้ำนิดนึงเอาไปลวกน้ำก่อน เราถึงจะเอามาหั่นนะคะ ใส่ข้าวต้มค่ะอันนี้ป้าแป๋วก็ลวกนะคะ ลวกน้ำแล้ว เดี๋ยวเราก็มาหั่นใส่ข้าวต้มกันเนาะเห็นไหมคะ น่าทานไหมสมุนไพร ค่ะข้าวต้มได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักเข้าไปเลยนะคะ ใส่สมุนไพรทั้งเจ็ดอย่างเราเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะป้าแป๋วรากป้าแป๋วก็ไม่ทิ้งนะคะ อร่อยมากป้าแป๋วขอบอกเวลาเราซดนะ มันจะชื่นคอแบบ มันบอกไม่ถูกค่ะ ว่ามันอร่อยมากๆเลยป้าแป๋วทุกวันนะไว้ทุกวันทุกปีของวันนี้ เป็นวันที่ป้าแป๋วอยากให้มาถึงเร็วๆป้าแป๋วจะได้ทานข้าวต้ม สมุนไพรเนี่ยนะคะเขาเขาจะขายเขาจะมีวันนี้เขาจะทำขายกันเป็นชุดนะคะ วางขาย เราไม่ได้ไปเก็บนะคะ เห็นไหมรากป้าแป๋วก็ไม่ทิ้งนะคะรากของสมุนไพร เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะข้าวต้มสมุนไพรเจ็ดอย่างนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีตลอดทั้งปีป้าแป๋วก็จะทำเผื่อหลานๆของป้าแป๋วใน YouTube ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะน่าอร่อยไหม ผักเขาจะหอมมากเลยค่ะ สมุนไพรป้าแป๋วจะไม่เรียกผักนะ ป้าแป๋วจะเรียกเป็นสมุนไพร เขาจะหอมมากเลยค่ะ หอมมาก เนี่ยค่ะ ข้าวต้มสมุนไพรเจ็ดอย่างของป้าแป๋วก็โอเค ก็เสร็จแล้วค่ะก็มาเตรียมนะคะ ตักใส่ชามเตรียมเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ ข้าวต้ม ข้าวต้มสมุนไพรเจ็ดอย่างของป้าแป๋วน่าอร่อยไหมคะ เนี่ยค่ะ น่าอร่อยไหม เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ด้วยพัสลีตกแต่งนิดนึงนะคะ ก็โอเคค่ะ ข้าวต้มสมุนไพรเจ็ดอย่างของป้าแป๋ว ค่ะป้าแป๋วก็จะมาชิมให้ดูนะคะป้าแป๋วก็จะมาชิมให้ดูนะคะ ค่ะข้าวต้มถ้วยนี้นะคะข้าวต้มสมุนไพรเจ็ดอย่างถ้วยนี้ของป้าแป๋วป้าแป๋วก็ขอมอบให้หลานๆป้าแป๋วใน YouTube ทุกคนนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะคะ และตลอดไปจากข้าวต้มสมุนไพรเจ็ดอย่างถ้วยนี้ของป้าแป๋วนะคะ ค่ะเรามาทานด้วยกันเลยค่ะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เพื่อที่สุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันกับป้าแป๋วเลยค่ะมาเดี๋ยวป้าแป๋วมาชิมให้ดูนะ หอม สมุนไพรนี่นะคะ จะหอมรสชาติ ป้าแป๋วบอกไม่ถูกบรรยายไม่ถูกว่าเป็นยังไงนะคะทุกวันที่เจ็ดของปีนะคะป้าแป๋วอยากให้ถึงไวๆเพราะว่าป้าแป๋วอยากจะมากินข้าวต้มเนี่ยค่ะอยากจะมากินข้าวต้มเนี่ย รสชาติของสมุนไพรเจ็ดอย่างของเขานะคะมันจะหอมกลมกล่อมหอมกลมกล่อมเหมือนกับว่าแบบเหมือนกับร่างกายเราเนี่ยเขาจะพูดออกมาออกพูดออกมาเลยนะคะว่าขอบคุณมากนะข้าวต้มถ้วยเนี่ยร่างกายเราเนี่ยพูดออกมาอย่างนี้เลยค่ะ อืม อร่อยหอมชื่นใจป้าแป๋วบอกไม่ถูก มันมีความสุขกับเหมือนกับว่าร่างกายเราเนี่ย แข็งแรงจะต้องแข็งแรงเพราะกลิ่นของสมุนไพรกลิ่นของสมุนไพรเนี่ยค่ะ อืม อืม อร่อยมามาทานกับป้าแป๋วนะคะป้าแป๋วทานเผื่อแล้วเนาะพรุ่งนี้หิมะตกค่ะ พรุ่งนี้หิมะตก อืม พรุ่งนี้อากาศหนาวค่ะ เนี่ยนะคะหอมสมุนไพรมากเลยค่ะสุดยอดเลยหอมแบบป้าแป๋วอธิบายไม่ถูก กลิ่นหอมสมุนไพร ทุกวันที่เจ็ดของปีนะคะ วันนี้ทีวีเขาก็เชิญชวน ให้ทุกคนกินข้าวต้มสมุนไพรเจ็ดอย่างกัน ในวันนี้นะคะ ทุกวันที่เจ็ดของปีค่ะ เนี่ยค่ะเขาเขาเอ่อ เชื่อว่า กินสมุนไพรนี่ไปนะคะ ทั้งปีสุขภาพก็จะแข็งแรงหลังจากการที่เราดื่มแล้วก็ กินอะไรมาเยอะในช่วงปีใหม่ สมุนไพรนี่เขาก็จะช่วยขับนะคะ ช่วยขับสิ่งที่ไม่ดีที่ตกค้างในร่างกายเราออกค่ะ ร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงนะคะ คนญี่ปุ่นก็เชื่อถืออย่างนี้ค่ะ ป้าแป๋วก็มาทานเผื่อทุกๆคนนะคะ เพื่อสุขภาพแข็งแรงวันนี้ป้าแป๋วก็อยากจะทำทิ้งไว้ใน YouTube ด้วยค่ะ เพราะว่า เผื่อในวันสิบปียี่สิบปีในข้างหน้านะคะ ใครเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นประเพณีในการกินอีกอย่างหนึ่ง เป็นเป็นประเพณีในการใช้ชีวิตอีกอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นนะคะป้าแป๋วก็เลยอยากจะทำทิ้งไว้ถ้าเผื่อเอ่ออาจจะใครอยากจะเรียนรู้นะคะ ว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับใครบางคน หรือยังไงป้าแป๋วก็อยากจะทำทิ้งไว้ใน YouTube เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของคนญี่ปุ่นก็ก็เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันที่จะทำให้ร่างกายนะมีสุขภาพสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ หอมสมุนไพร หอมมาก เอาละค่ะป้าแป๋วก็มาชิมให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับป้าแป๋วขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย